ค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือ 2 และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่ Channel ของเรานะคะ วันนี้เดี๋ยวหนูนะคะน้ำตาลค่ะทำหน้าที่มารีวิวนะคะ สินค้าเข้าใหม่กันบ้างนะคะ นี่เลย L3408 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว DI นะคะ จากค่ายคูโบต้าสวยๆแบบนี้เลยนะ มีการปรับแต่งนะคะ เพื่อให้ดูสวยงาม น่าใช้งานยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็ดูสวยงามเลยเนาะ ดูสวยงามทีเดียวเลยนะคะ 34 แรงม้านะคะสำหรับคันนี้ค่ะ จดทะเบียนปีพศ 2552 ค่ะ ปี 52 เนาะเครื่องใช้งานสตาร์ทติดง่ายนะคะ ซีลไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะ เช็คสภาพแล้วพร้อมใช้งานนะคะ พร้อมเอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆเลย อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มาพร้อมใบมีดดันดินหน้าอย่างที่เห็น และอุปกรณ์ด้านหลังทางร้านเราใส่ให้เป็นผานพวนค่ะ ขนาด6คูณ22 นะ ยี่ห้อ LCS ค่ะ ยี่ห้อ LCS เนาะถือว่าเป็นยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งเลยนะ ที่ลูกค้าหลายท่านนะคะ ก็ชื่นชมนะคะ แล้วก็ให้การยอมรับนะคะสำหรับยี่ห้อนี้นะคะ LCS นะ ทางร้านเราให้เป็นของใหม่เลยของใหม่แกะกล่องมือหนึ่งเลย ไม่ต้องห่วงเลยลูกค้าร้านเราได้อุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่ๆสวยๆไปใช้แน่นอนนะคะ อันนี้ให้ชมในส่วนของล้อยางคู่หน้าคู่หลังนะคะ คู่หน้าเป็นล้อยางเบอร์8-16 เนาะคู่หลังก็เป็น 14.4 นะคะขีด24 ค่ะ อันนี้ให้ชมในส่วนของพวงมาลัยหน้าปัดนะคะ แล้วก็ที่พักเท้าเนาะระบบเกียร์ต่างๆนะคะ เบาะมีการเปลี่ยนใหม่นะคะ ให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ ให้ดูเข้ากับตัวรถเนาะ ให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคันนี้เนาะได้อุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดดันดินหน้าผานหลังเป็นผานใหม่ แล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยนะคะราคานี้ไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 265,000 บาทค่ะ ราคาต่อรองกันได้นะคะ ราคาพูดคุยกันได้ค่ะ 265,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ 087-573-4727 นะคะ วันนี้อาจจะดูเสียงแหบๆไปหน่อยเนาะ พอดีว่าไม่ค่อยสบายนะคะ ดูเสียงแหบๆไปหน่อย ก็สำหรับคันนี้นะคะ ก็พร้อมส่งฟรีทั่วไทยค่ะ มาชมของจริงกันที่ร้านได้นะคะ มาทดลองขับกันได้นะคะ ทางร้านเรายินดีต้อนรับเลย ร้านเปิดทุกวันนะคะ 365 วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่อยู่ไกลเนาะรู้สึกว่าไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะคะ อยากได้รูปหรือว่าคลิปวิดีโอเพิ่มเติมก็ทักมาพูดคุยกันได้นะคะ ทักมาขอกันได้นะคะ ทางร้านเรายินดีให้บริการยินดีตอบนะคะ ก็ส่วนลูกค้าท่านใดที่อยากจะจองทางไกลเนาะสามารถที่จะโอนมัดจำมาจองกันได้ค่ะ 1-2 หมื่นส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางนะ พร้อมรับรถเลย ตอนนี้ทางร้านเรามีรถหลายรุ่นมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาหรือว่าอิเซกินะคะ มีตั้งแต่ 21 แรงม้าเลยถึง 51 แรงม้านะคะ และอุปกรณ์ต่อพ่วงแน่น ๆ เลยจุกๆเลย ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอุปกรณ์การเกษตร อย่าลืมร้านเรานะคะวรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้หนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ